การปฏิบัติธรรมเนี่ยอาจารย์เคยถาม ญาติโยมถามปัญหา ตื้นๆว่า อะไรคือสิ่งแรก ของบุคคล ผู้มุ่งประสงค์ต้องการรู้ถึงความสำเร็จ คือมรรคผลนิพพาน สิ่งที่ควรต้องทำสิ่งแรกข้อปฏิบัติสิ่งแรกที่พึงต้องมีคืออะไรนะ จริงๆแล้ว สิ่งแรกเนี่ย คำว่าแรกจริงๆสำหรับอาจารย์มันไปไกลมากเลยบางทีไปไกลๆก็เพื่อให้ญาติโยมได้มองอะไรไปไกลๆนะ บางคนอาจจะบอกว่าเริ่มแรกก็ต้องมีความดำริก่อนคิดถูกต้องที่จะออกจากโลกออกจากกาม หรือมีปัญญาก่อนสารพัดจะก่อน แต่แรกของอาจารย์ <laughs> คือเว้นบาปสร้างบุญ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนเราเนี่ย จะรู้วิธีปฏิบัติขึ้นมาเองไม่ได้หรอกนอกจากจะต้องตรัสรู้เอง จะตรัสรู้เองไม่ได้หรอกถ้าไม่ได้สั่งสมบารมีมามากพอ และถ้าจะเป็นสาวกจะรู้ถึงความหลุดพ้นจะหลุดพ้นได้ต้องรู้วิธีปฏิบัติ จะรู้วิธีปฏิบัติก็ต้องได้ฟังจากผู้รู้ และการจะได้ฟังจากผู้รู้ก็ต้องเจอผู้รู้ที่แท้จริง และการได้เจอผู้รู้ที่แท้จริงและได้ฟังจากผู้รู้ หัวใจสำคัญคือต้องมีบุญ เขาเรียกว่า ผู้ทำบุญไว้ในปางก่อนนะ การได้เกิดในประเทศอันสมควรการได้พบสัตบุรุษการได้ฟังธรรมสัตบุรุษการได้ตั้งตนไว้โดยชอบ นี้เพราะได้ทำบุญไว้ในปางก่อน ถ้าไม่เตรียมบุญไว้ในปางก่อนบางทีเจอพระพุทธเจ้าเองต่อให้เจอ ข้อได้เกิดประเทศเดียวกับพระองค์ได้เจอพระองค์แต่เห็นแล้วไม่ศรัทธาเพราะจิตยังธาตุจิตเข้ากับพระองค์ไม่ได้ ถ้าจิตที่ยังสะอาดไม่พอดีไม่พอจะเข้ากับคนดีไม่ค่อยได้เห็นคนดีแล้วไม่ชอบนะ นั้นพอไม่ชอบก็ไม่ฟังพอไม่ฟังก็ไม่รู้พอไม่รู้ก็ไม่ได้อะไรจากพระองค์เลย ในสมัยพุทธกาลมีมากมายที่เจอพระพุทธเจ้าแล้วเกลียดพระองค์เยอะแยะไปหมดเกลียดไม่พอแกล้งก็มี นั่นหมายถึงเขาทำบุญมาดีพอหรือยัง ยัง ต่อให้เจอแต่ถ้าบุญดีไม่พอจิตจะอ่อนโยนไม่ถึงการทำบุญคือทำดีเพราะทำดีถึงได้บุญ และทำดีมากๆจึงอ่อนโยนเพราะจิตอ่อนโยนบริสุทธิ์จิตจึงกว้าง และพร้อมจะรู้สึกดีกับคนที่เป็นคนดีจะสัมผัสเหมือนเข้าถึงกันได้ด้วยความรู้สึกเลยเข้าใกล้คนดีแล้วรู้สึกดีเลย นี่เขาเรียกเข้ากันได้โดยธาตุ คนที่จะเป็นอย่างนี้ได้เนี่ยต้องทำบุญไว้ในปางก่อนก่อนเลยจริงๆไม่งั้น ถ้าไม่ได้เจอสัตบุรุษโยมก็ไม่ได้ฟังธรรม ถ้าไม่ได้ฟังธรรมจะเริ่มปฏิบัติตรงไหนดีอ่ะ ไม่มีทางเลยเขาจะบอกการได้คบกัลยาณมิตรเนี่ยเป็นรุ่งอรุณแห่งพระนิพพาน ฉะนั้นโดยข้อลึกๆจริงๆจะปฏิบัติได้ต้องรู้วิธีปฏิบัติจะรู้วิธีปฏิบัติต้องได้ฟังวิธีอันนั้น จะได้ฟังต้องพบผู้รู้จริง จะพบผู้รู้จริงและได้ฟังและมีศรัทธาที่จะฟัง ก็ต้องตั้งใจตั้งตนไว้โดยชอบถ้าสิ่งเหล่านี้ไม่สั่งสมมา ก็ไม่ได้เจอบัณฑิต ไม่ได้ฟังธรรม และจิตยังดีไม่พอที่จะสนใจศรัทธา แล้วจะปฏิบัติยังไงก็ปฏิบัติไม่ได้ถ้าปฏิบัติไม่ได้จะถึงได้ไหมก็ไม่ได้อย่างนั้น คำว่าทำบุญไว้ในปางก่อนก็หมายถึงปางนี้เนี่ยมันทำไม่ได้ละต้องเคยทำไว้มาก่อน จึงเกิดมาแล้ว กลายเป็นผู้ทำบุญมาดีจึงได้พบสัตบุรุษได้เกิดในประเทศอันสมควร ได้ฟังธรรมได้ตั้งตนไว้ที่ชอบ จึงสามารถ ไปปฏิบัติธรรมและรู้ถึงธรรม ก็จบลงที่ว่า แรกจริงๆ กว่าที่คนจะได้ปฏิบัติก็ต้องได้รู้ธรรมจะรู้รู้ธรรมก็ต้องได้ฟังธรรมจะได้ฟังธรรมก็ต้องพบผู้รู้ธรรม และจะพบผู้รู้ธรรมก็ต้องเกิดในถิ่นที่ที่ใกล้ชิดกับผู้รู้ธรรม สิ่งเหล่านี้ต้องทำบุญไว้ในปางก่อน กลายเป็นสิ่งแรกก็คือเราต้องเว้นบาปทำดีให้ดี พอเว้นบาปทำดี นั่นคือการเริ่มต้น ต่อให้ไม่เจอพระพุทธเจ้าการเว้นบาปทำดีก็เป็นรากฐานที่ทำให้ได้ฌาน รากฐานให้คิดดี เป็นรากฐานที่พร้อมจะทำให้ตนกลายเป็นผู้รู้ถึงการตรัสรู้ด้วยตัวเองก็ได้ จะเป็นพรหมก็ได้ก้าวไปสู่พรหมก็ได้ ก้าวไปสู่การเป็นปัจเจกพุทธเจ้าก็ได้ก้าวไปสู่สัพพัญญูก็ได้ แต่ก็เริ่มจากจุดตั้งต้นที่ละบาปทำดี อยู่ดีนั่นเอง ถ้าละบาปทำดีให้ดี จิตก็ดีบุญก็ดี ไม่ถึงด้วยตัวเองถ้ายังเกิดตายก็พร้อมจะมีการทำบุญนั้นนำพามาเกิดสู่ภาวะของบุคคลผู้ได้เกิดในประเทศอันสมควรได้พบสัตบุรุษได้ฟังธรรมสัตบุรุษ ได้ตั้งตนไว้โดยชอบ ทีนี้ปฏิบัติได้ละ อันนี้คือตั้งต้นจริงๆดังนั้นคำว่าปฏิบัติธรรมไม่ใช่มาเริ่มที่อานาปานสติเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่เว้นบาปทำดีเหมือนกวาดเคลียร์ส่วนเสียเพิ่มเติมส่วนพลัง เพื่อให้จิตนั้นมีรากฐานของการจะทำสมาธิง่ายรากฐานของการจะเจริญวิปัสสนาง่ายด้วยสะอาดและก็อ่อนโยน และก็ดีงาม และก็เป็นรากฐานที่ทำให้แก้ไขชะตาที่บกพร่องให้ชะตานั้นแข็งแรงมีทิศทางที่ดีขึ้น อันนี้คือการละบาปทำดีพระเจ้าจึงเรียก ส่วนนี้ว่าเป็นเบื้องต้นเลย อย่างการแสดงธรรมเนี่ย พึงเว้นบาปทั้งปวงทำกุศลให้ถึงพร้อมทำจิตให้บริสุทธิ์ขาวรอบไปไหมจุดตั้งต้นของพระองค์ก็เริ่มเว้นบาปทั้งปวง อันนี้คือจุดตั้งต้นข้อแรก คนเราเรื่องเว้นบาปยังไม่เริ่มจริง ทำดีก็ยังไม่เท่าไหร่ ระดับความบริสุทธิ์อ่อนโยนจะมากได้ไหม ไม่ได้ถ้าอ่อนโยนมากไม่ได้เนี่ยการเข้าถึงความสงบที่แท้จริงก็จะยากโดยมากจะเป็นความสงบแบบ ออกนอกเส้นทางของสงบที่แท้จริงมากกว่า มันจะเป็นความสงบที่มันเปลี่ยนวิถีคือควรจะเป็นสัมมาสมาธิมันก็แฉลบออกเป็นมิจฉาสมาธิ พอแฉลบเป็นมิจฉาสมาธิมันก็จะไปโผล่มิจฉาญาณะอีก พอโผล่มิจฉาญาณะมันก็จะไปโผล่มิจฉาวิมุตติต่ออีกทีนี้ไปไกลเลย นั้นรากฐานของบริสุทธิ์ดีงามมันคือเบื้องต้นที่ทำให้ทุกอย่างถูกไปหมด ทำสมาธิก็จะถูกเส้นเจริญปัญญาก็จะถูกเส้น อันนี้คือเรื่องของเบื้องต้น แต่ส่วนสำคัญของคำว่าสำเร็จ อย่างแท้จริง มันอยู่ ตรงคำว่าต่อเนื่อง คำว่าต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่บุคคล ให้ความสำคัญน้อยเว้นบาปต่อเนื่อง ทำดีต่อเนื่อง สมาธิต่อเนื่อง ฝึกปล่อยวางให้ต่อเนื่องคำว่าต่อเนื่องคือไม่มีระยะขาด เมื่อไม่มีระยะขาดสิ่งที่ทำก็จะเริ่มก่อใหญ่มีพลัง เมื่อก่อใหญ่มีพลังก็จะเริ่มสมบูรณ์ เมื่อสมบูรณ์ที่สุดก็ถึงจุดที่พร้อมในการจะรู้ถึงความสำเร็จคือจบ นั้นหัวใจของทุกเรื่อง มันขาดคำว่าต่อเนื่อง บางครั้งญาติโยมเว้นบาปก็เว้นไม่ต่อเนื่อง เว้นบางช่วง บางช่วงไม่เว้น เว้นบางเรื่อง บางเรื่องไม่เว้น บางครั้งทำดีแต่ก็ไม่ต่อเนื่อง คือทำดีบางช่วง บางช่วงก็ปล่อยปละ ห่างหายไปนึกขึ้นจะทำก็ทำอะไรอย่างนี้คือขาดคำว่าต่อเนื่อง ลองต่อเนื่องดูสิ ต่อเนื่องติดติดทำมันทุกวัน ทำดีทุกวัน เว้นบาปทุกวัน ไม่ว่าทางการคิดการพูดการกระทำ เว้นต่อเนื่อง จริงๆ ติดเนื่องจริงๆ สักปีหนึ่ง เว้นบาปต่อเนื่องทุกวันทั้งปี ทำดีทุกวัน ทุกวันคิดก็ให้ไปทางดี จะพูดจะทำจะต้อง ไปทางดี ต่อเนื่อง สักปีติดติด จิตโยมเปลี่ยนไหม เปลี่ยน สาระของคนเราจะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะขาดคำว่าต่อเนื่อง จะรู้สึกก็ทำทุกอย่าง แต่ทำไมมันมันอยู่ที่เดิม ก็เพราะไม่ต่อเนื่อง นั้นส่วนที่จะประสบความสำเร็จจริงๆ คือต้องต่อเนื่อง รักษาศีลก็ให้ต่อเนื่อง ฝึกสมาธิก็ให้ต่อเนื่อง เจริญปัญญาก็ให้ต่อเนื่อง พอต่อเนื่องถึงมีพลัง